สมมติเราเนี่ยสมมติเราข้ามไปเจอนี่อีกสองเป็นห้า แล้ววันนี้เกิดไปไม่ได้จริงๆมึงจะทำไงมึงต้องย้อนกลับอีกห้าลูกเกิดขึ้น
ต้องบอกลุงใจไม่ดีแล้ว
มันเหมือนแม่เขาไม่ได้ดูทางมาก่อนไง
พี่ดึงย้อนดีกว่ามั้งเอาไงถ้าข้ามมันก็ไปแล้วนะ
เอาได้ผมได้หมดอะแต่
ไอ้กรเอาไงไปนะ
ไปไปไป
อ่ะถ้าไปก็ไป
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
คือเราสมัครใจกันนะ
โอ้โหโห ปวดเยี่ยวอ่ะ
เยี่ยว
เยี่ยวเลยได้ไหม
เยี่ยวไปเลย
ไป งานหยาบอีกแล้วทางขาดไปไม่ได้
กลัวแม่งเข้าไปลึกแล้วแม่งไปเจออย่างนี้ชิบหายไปเลย
เดี๋ยวทับขา
ไปด้วยไปพอดีวัน
และตรงนี้สิ่งที่เราคิดไว้ก็เป็นจริงนะครับเพราะว่าเรามาเรื่อยๆแล้วก็ทางข้างหน้ามันขาดครับต้องลากรถข้าม